พอดีมีกาแฟ ดี ไอ Boss มาลองนะครับก็เลยวัดก่อนกินเลยนะว่าวันนี้ผมจะเริ่มกินกาแฟ ดี ไอ Boss นะครับจะลองดูวัดน้ำตาลค่าน้ำตาลเท่าไหร่นะครับก็ ลองดูนะครับ เข็มเจาะ ก็จะเจาะเลือดนะครับเจาะเลือดเจาะ จะมาวัดดูค่าน้ำตาลเท่าไหร่ดูนะครับ ดู เอ่อ ดูนะครับดูน้ำตาลค่าน้ำตาลเท่าไหร่ นะ ร้อยแปดสิบหกนะครับร้อยแปดสิบหกนะครับค่าน้ำตาลร้อยแปดสิบหกวันแรกนะครับวันแรกผมจะกินกาแฟเนี่ยกาแฟดีไอบอสนะครับผมจะลองกินดูว่า น้ำตาลควบคุมน้ำตาลได้จริงหรือไม่ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ใส่เข็มเรียบร้อยเนาะใส่เข็มเรียบร้อยวันนี้ครับก็อีกวันหนึ่งที่จะวัดน้ำตาลนะครับแล้วก็ใส่ ตัว แผ่นเรียบร้อยนะครับเราก็จะเจาะกันเห็นๆเลยครับ ก่อนที่จะกินกาแฟ ดีไอบอสก่อนที่จะกินนะครับยังไม่ได้กินนะครับก็ วัดก็กินตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็
กินมากี่วันแล้วคะเนี่ย
กินมาสามวันละสามวันแล้ว
เทสมาสามวันแล้วเนาะ
เทสมาสามวันแล้วครับผม
อ่า
นี่ก็ดูนะฮะเจาะกันเห็นๆเลย อืมโอเคนี่เจาะเลือดสดๆเลยนะครับอ่าดูนะครับดู อ่าดูนะครับ ครับ วันนี้น้ำตาลเท่าไหร่ครับมาดูนะครับ
วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สาม หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับเห็นชัดเจนเลยครับวันนี้วันนี้นะครับ วันแรกร้อยแปดสิบหกนะครับแล้วก็ วันที่สองร้อยสามสิบเก้า ร้อยสามสิบเก้า นะกาแฟ ดี ไอ Boss ครับวันนี้ยังไม่ได้กินแต่ว่าเทสว่าเมื่อวานนี้กินเมื่อวานสามวันนะวันนี้ก็ดูนะดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะเจาะกันเห็นๆเลยนะครับผมนะครับโอเคถ้าหลังจากนี้ไป กาแฟ ดี ไอ Boss กินทุกวันแล้วจะดู ที่เขียนข้างกล่องว่าควบคุมระดับน้ำตาลนะครับท่านคอยติดตามตอนต่อไปครับผมครับสวัสดีครับ
เดียว ลูก